สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมครับวันนี้มาเปรียบเทียบเสียงนะครับผมมีน้องๆถามเข้ามานะครับผมว่า Boss dd3 กับ dd3t เนี่ย เสียงเนี่ยมันเหมือนกันไหมนะครับผมเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะมาทำให้ดูเลยนะครับผมครับก็อันนี้เป็น dd3 นะครับอันนี้เป็น dd3t ละจริงๆเนี่ย ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าเสียงมันเหมือนกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตัว dd3t เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เสริมขึ้นมาเนี่ยก็คือมันมี tap tempo เพิ่มขึ้นมานะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาลองให้เคลียร์เลยนะครับว่าเสียงเนี่ยมันเหมือนกันไหมนะครับผมเรามาดูความแตกต่างเรามาดูความแตกต่างเรื่องราคากันก่อนนะครับผมราคาตัวแทนจำหน่ายบ้านเรานะครับผม ถ้าเป็น dd3t เนี่ยจะขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะครับผม ครับถ้าเป็น dd3 นะครับผม dd3 จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ครับก็ราคาก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณ เก้าร้อย นะครับผมเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูนะครับว่า เพิ่มมา เก้าร้อย เนี่ยเราได้ tap tempo เนี่ยมันโอเคไหมนะครับผมกับตัวเรื่องฟังก์ชันเนี่ย เหมือนกันหมดนะครับผมอ่ะเราดูที่ตัว housing ก่อนนะครับผมงาน housing เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับงานทรงงานสีนี่เหมือนกันนะครับผมสี knob ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมอันนี้มันอ่ามันเก่าหน่อยสีมันก็จะเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับผม dd3 เนี่ยถ้าใช้งานสักระยะนึงเนี่ย สองสาม ปีเนี่ยสีมันจะ อ่าจะเริ่มอมเป็นสีเขียวนะครับถ้าซื้อมาใหม่ๆเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับผมครับเรื่องสีนี่เหมือนกันทุกส่วนทุกอนูเลยครับผมภาค control เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นี่ อ่า selector ต่างๆเนี่ย เหมือนกันหมดนะครับผมจะมี dd3 เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงชื่อนะครับเขาจะใช้คำว่า short short loop นะครับผมจริงๆแล้วก็คือเป็นเป็นโหมดโฮของ dd3 นะครับจริงฟังก์ชันต่างๆก็คือเหมือนกันนะครับผม Input Output ตรงนี้จะมีความแตกต่างแล้วนะครับผมจะเห็นว่า dd3t เนี่ย จะมีส่วนของ Tap Tempo เพิ่มขึ้นมานะครับเราสามารถต่อ foot switch แล้วก็ใช้ tap ได้นะครับผมในส่วนของ dd3 เนี่ยไม่มีนะครับผม แจ็ครูล่างเนี่ยจะเขียนว่าเป็น direct out นะครับผมรูล่างเนี่ยแต่อันเนี้ยจะเป็น ที่เสียบ foot switch นะครับผมจะเป็น direct out ก็คือ direct out ก็คือเสียง ได้นะครับผมเป็นเสียงเหมือน bypass นะครับผมก็คือเป็นเสียงกีตาร์อย่างเดียวไม่มีติดเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น input เหมือนกันนะครับผมส่วนภาค output จะเห็นว่าเขาย้าย direct out นะครับผมมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนั่นหมายความว่ามันสามารถต่อเป็นสเตอร์ได้นะครับก็คือวิ่ง วิ่งวิ่งได้เส้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ช่องบนเนี่ยเป็น output เนี่ยเป็นวิ่ง wet ก็ได้นะครับผมตรงนี้ครับผมก็สรุปก็คือ dd3 เนี่ยจะเหนือกว่าในเรื่อง input output นะครับผมแล้วก็ มี tap tempo ให้นะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมจะเห็นว่ามันเหมือนกันเด๊ะๆนะครับผม จะมีเรื่องที่มันมีสกรีนมาว่าเป็นตัว T นะครับผมแล้วก็ภาค input output ที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ครับจริงๆถ้าเราเราใช้เล่นอาชีพทั่วๆไปเนี่ยเล่นทั่วๆไปเนี่ยจริงๆเราก็ต่อตู้ใบเดียวอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยจะต่อเป็นสเตอร์กันเนี่ย output ของ dd3 เนี่ยผมว่าก็โอเคอยู่ครับเมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นอยู่ผมก็ใช้แค่ dd3 นะครับผมครับหลังๆถึงขยับมาใช้ ดี ดี ยี่สิบ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองต่อฟังเสียงกันดูนะครับผม ผมจะเปิดพารามิเตอร์เท่าๆกันนะครับผม โดยที่จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่า ตัวค่า time ตรงนี้นะครับผม ครับ เราเริ่มที่ dd3t นะครับผม ผมจะเปิดไว้ที่ประมาณแฟลตหมดเลยนะครับ ประมาณเที่ยงหมดเลยนะครับผม ครับถ้าฟังเนื้อเสียงตรงนี้ก็จะผมว่ามันเหมือนกันนะครับผม ครับเป็น digital delay เนี่ยมันส่วนใหญ่เนี่ยเสียงมันจะไม่หนีกันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันต้องการเสียงความเป็น digital delay เนี่ยเสียงตามเนี่ยมันจะเหมือนเสียงต้นอยู่แล้วนะครับผม เราจะลองปรับ selector ดูนะครับผมว่ามันแตกต่างกันไหม ครับเท่าที่ลองนี่ก็คือเนื้อเสียงเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าความเป็น digital delay เนี่ย มันมันโน้ตตามเนี่ยมันเป็นเสียงเดียวกับโน้ตต้นอยู่แล้วนะครับผมมันจะไม่ค่อยมีความผิดเพี้ยนนะครับผมนั่นหมายความว่า จะไม่ค่อยมีความผิดเพี้ยนระหว่างยี่ห้อระหว่างรุ่นนะครับผมครับไม่เหมือนกับพวกที่เป็น เป็น analog delay นะครับผมพวกนั้นอาจจะมีเบอร์พวกค่าไดโอดค่าทรานซิสเตอร์ต่างๆเนี่ยแตกต่างกันเนื้อเสียงอาจจะมีการแตกต่างนะครับผมแต่ว่าด้วยความเป็นอย่างที่บอกเลยว่า digital delay เนี่ยเสียง มันจะไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ dd3 แล้วก็ dd3t นะครับที่มีน้องๆถามเข้ามาว่าเสียงมันเหมือนกันไหมนะครับผมก็ผมฟันธงเลยว่าเสียงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า dd3t เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่เยอะกว่าครับก็คือ Tap Tempo ที่ได้เปรียบ dd3 นะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้เราก็ต้อง weight น้ำหนักละต้องชั่งดูแล้วว่าอ่ะ จะจ่ายเพิ่มอีกประมาณนึงเพื่อให้ได้ tap tempo ขึ้นมาเนี่ยเราโอเคกับมันไหมนะครับผมครับถ้าเพื่อนๆมีข้อข้องใจสงสัยนะครับเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ก้อนหรือว่า multi เนี่ยก็ถามเข้ามาได้นะครับผม ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับถ้าตอบไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาความรู้หรือถามพวกผู้ใหญ่บางท่านที่ผมรู้จักถามพี่ๆที่มีความคุ้นเคยกับเอฟเฟกต์เนี่ยแล้วก็จะมาไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ